เราต้องอดทนนะ แล้วแม่มดก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆคนที่ร่วมต่อสู้กับแม่มดมาปีเนี่ยเป็นปีที่4แล้ว ที่แม่มดอดทนนะฮะอดทนมากๆอยู่ตรงเนี้ยโดนด่าโดน ว่าเยอะมากเลย มีอีกหนึ่งคำ ที่แม่มดอยากจะบอกพวกเรา ลุงตู้ ต่อสู้กัญชามา ลุงตู้และแม่มดเกลียดการเมืองเหมือนกัน คือเกลียดอะคือไม่ชอบเอาเป็นว่าไม่ชอบอย่างรุนแรงที่สุด เราทั้งสองเหมือนกันเราไม่ชอบการเมือง แต่ลุงตู้ตายเพราะว่าการเมือง การเมืองทำให้ลุงตู้เหนื่อย การเมืองทำให้ลุงตู้เครียด จนหัวใจวาย ในวันที่ร้อน ไปช่วยคนป่วยเป็นมะเร็งแล้วตาย วันนี้ แม่มดคนเดียว เรา กำลังสู้กับงูเห่า เราต้องใช้พญาอินทรี เข้าใจคำว่า งูเห่า และพญาอินทรีหรือเปล่า แม่มดอยากให้พวกเรา เข้าใจตรงนี้ มันไม่ใช่แค่กัญชา แต่มันคือสมุนไพรไทย แต่กัญชาเนี่ยมันจะเป็นตัวดึง มันจะเป็นหัวรถจักรที่ดึงสมุนไพรไทยเราออกไป ยังต่างประเทศทำให้เกษตรกรทำให้วิสาหกิจชุมชนทำให้ชาวบ้านเพราะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านทำได้ ได้ลืมตาอ้าปากได้ฟื้น แม่มดบอกบ่รู้กี่ร้อยครั้งว่าถ้าแม่มดจะต้องทำให้คนรวยแม่มดไม่อยู่เมืองไทย อยากจะได้คนรวยอยู่อเมริกาค่ะมีแต่คนรวย ฉะนั้นใครที่มาบอกว่ามากินกล้วยมาทำให้ ไอ้อย่างนะไอ้นายทุนเนี่ยอย่างพวกนั้นน่ะช่วยไปตอบมันหน่อย แม่มดมาทำงานไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว ยังไม่เคยได้เงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ บาทเดียวก็ไม่ได้ มันมีตำแหน่งที่มีเงินเดือนแต่แม่มดไม่เอา แม่มดจะอยู่ตรงที่หนึ่งแม่มดต้องได้ทำให้ประชาชนจริงๆ ต้องได้ทำอย่างที่ใจแม่มดได้ทำ เงินเดือนไม่เอา มาต้องฮือไข่มาจิกหัวว่าจิกหัวใช้ได้ไม่มีค่ะ แม่มดต้องใช้พญาอินทรี ถ้าไม่มีพญาอินทรี เกษตรกรฝันไปเถอะ เขาไม่ให้ เข้าใจก็